สวัสดีน้องๆทุกคนครับ พี่เอกวิทย์ครับ ยินดีต้อนรับน้องๆนักกิจกรรมรุ่นใหม่ทุกคน สำหรับการอบรมครั้งนี้ครั้งนี้จะมีรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่แบบพบปะหน้ากัน แต่ครั้งนี้เราจะมาในแบบออนไลน์ครับ เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นั้นยังทวีความรุนแรงอยู่เป็นระยะ ดังนั้นเพื่อลดความเสี่ยงของน้องๆนักกิจกรรมทุกคน จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องปรับรูปแบบในการพบปะกันให้เป็นแบบออนไลน์ทั้งสิ้น พี่หวังว่าน้องๆจะใช้เวลาและได้รับความรู้อย่างเต็มที่จากกิจกรรมในครั้งนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นอาจารย์ขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ อาจารย์ชื่อเจนวิทย์ นวลแสง เป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนิสิต อาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็ขอกล่าวต้อนรับน้องๆนักกิจกรรมทุกคน ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมการสัมมนา หัวหน้านักกิจกรรมในวันนี้ อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการที่เราเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราไม่มากก็น้อยในการที่เราจะเตรียมการในการเขียนโครงการจัดทำโครงการแล้วก็ตั้งงบประมาณเบิกจ่ายงบประมาณอย่างถูกต้องนะครับก็ขออำนวยอวยพรนะครับให้น้องๆนักกิจกรรมทุกคนประสบความสำเร็จในการกิจกรรมดำเนินกิจกรรมสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้นำนิสิตทุกคน ปีนี้ไม่ว่าเรื่องการเรียนการสอน และการทำกิจกรรมของนิสิตในมหาวิทยาลัยมีการเปลี่ยนแปลง ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก นี่ก็ตัวอย่างหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นผู้นำนิสิตจะต้องปรับตัว ปรับตัวให้ได้ แล้วก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะค่ะก็ยินดีต้อนรับนักกิจกรรมทุกคนนะคะเข้าสู่ถนนสายนักกิจกรรมหรือถนนเพื่อพัฒนานิสิตนะคะองค์การนิสิตสภานิสิตสโมสรนิสิตและชมรมกิจกรรมนะคะตรงนี้การทำกิจกรรมนิสิตนะคะหลายคนเราก็เข้าใจว่าเราทำกิจกรรมเพื่อพัฒนามวลนิสิตเพื่อมหาวิทยาลัยเพื่อชุมชนสังคมที่จริงแล้วกลไกตรงนี้นะคะมหาวิทยาลัยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนิสิตพัฒนาตนเองเป็นอันดับแรกค่ะเพราะการเข้ามาทำกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะฝึกปฏิบัติฝึกวางแผนเรียนรู้ทั้งการเป็นผู้นำผู้ตามคิดวิเคราะห์ผ่านการเจอกระบวนการแก้ไขปัญหาจริงนะคะตรงนี้ก็เป็นประสบการณ์ การที่นักกิจกรรมเข้าเข้ามาเป็นนักกิจกรรมทั้งในจิตอาสาหรือเพื่อนชวนมาหรือเพราะเพื่อนไม่มีเพื่อนอะไรต่างๆนะคะตรงนี้ก็ เราเข้ามาเพื่อพัฒนาตนเองนะคะ กิจกรรมมีให้เรียนรู้หลากหลายด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ ด้านบำเพ็ญประโยชน์ กีฬา ศิลปะ วัฒนธรรม รวมถึงการเป็นผู้แทนนะคะ ในการออกไปเป็นผู้นำนิสิตเพื่อมวลนิสิตจากกับองค์กรกิจกรรมภายนอกนะคะ ตรงนี้ พี่ยูก็ฝากพวกเราไว้ ปีนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าเรามีสถานการณ์นะคะ หรือว่าพวกเรามาพร้อมกับโควิด สิบเก้า หรือโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ การทำกิจกรรมยังมีอยู่จริง ยังไม่หลบหนีไปไหนนะคะ เรายังทำกิจกรรมยังรวมกลุ่ม ยังแลกเปลี่ยนเรียนรู้ยังพัฒนาตนเอง พัฒนามวลนิสิตและมหาวิทยาลัยนะคะ แต่เราปรับเปลี่ยนเป็นโลกอยู่บนโลกออนไลน์ค่ะ ตรงนี้ก็ฝากพวกเราไว้นะคะ ฝากใหม่โจทย์คิดใหม่นะคะ เราปรับเปลี่ยนได้เสมอนะคะ เพราะการคิดหรือพัฒนาในสิ่งเล็กๆ จะต่อยอดเข้าสู่ไปยังสิ่งที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ถนนนักกิจกรรมค่ะ สวัสดีค่ะ